สวัสดีครับ สมาชิกให้สูรวยนะครับ มาถึงโค้งสุดท้ายครับ โค้งสุดท้ายสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ เอาไปเฮงเอาไปปังนะครับผม ภาวนาวันนี้ขอให้แตกบนแตกล่างนะครับผม สำหรับทุกท่านเลยนะครับ เฉียดไปเฉียดมาหลายรอบได้แต่บนได้แต่ล่างไม่ได้ป๊อกหัวท้ายสักทีเนาะ วันนี้นะครับ ในคลิปที่ผ่านมาเราสรุปเลขบนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 07 37 57 ซึ่งเราจะฟันธงไปที่ตัวคี่นะครับเนาะ 73 แล้วก็ 87 ครับ มีอะไรอีกไหมเนี่ย มี 63 67 นะครับ ตัวเก่า 07 037 57 77 73 87 เอ้า อ๋อ อันนี้ฟันที่เด่น 7 เนาะ ใช่ไหม เอา 85 ทำไมไม่วง 85 ทำไมไม่วง ขอรับผม 85 มันคี่มัน 85 ตัวกลับ 63 มี 3 กับ 7 เราฟันที่ 3 กับ 7 5 ไม่เอา ก็จะได้ 63 67 ได้ประมาณนี้นะครับ ชุดบนเนาะ ชุดบนครับผม เอาเลยนะครับ นี่ครับ ชุดบนครับ ชุดบน เด่นที่สุดมันเป็น 7 นะครับ สำหรับงวดนี้นะบนนะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ย บนเด่นที่สุดเป็น 7 คิดว่าไม่รอด 7 มา เพราะฉะนั้นถ้าจะวิ่ง วิ่ง 7 เลยนะครับผม วิ่ง 7 เลยนะครับ นะ สำหรับบนนะ ทีนี้มาดูล่างนะครับ ล่างนี่ มันมีตัวเลขที่ก็น่าจะมาในชุดเดียวกัน แต่เนี่ยครับ ชุดที่เหลือนะครับ ล่างผมขอเป็นคู่ก็แล้วกัน ขอเป็นคู่ ขอเป็นคู่ บนผมขอเป็นท้ายคี่ ล่างผมขอเป็นคู่เนาะ มันต้องเลือกครับ มันต้องเลือก เพราะฉะนั้นมันก็จะมีที่ 06 36 56 76 76 มันก็จะมี 08 38 58 78 นะครับ 78 นี่คือในส่วนของล่างครับ ก็จะได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชุดนะครับ 8 ชุด นี่นะ8ชุดนะครับผม บนล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 8ชุดไม่เยอะนะครับถือว่าไม่เยอะ แต่บนวิ่ง7ล่างนี่ นะครับมันจะอยู่ในนี้แหละครับ มันจะอยู่ในนี้ครับ7035 7035นะในนี้7035 7ก็สวย7ก็สวยนะครับเดี๋ยวดูก่อนเนาะ7ก็สวยเหมือนกัน ถ้าวิ่งคู่ เดี๋ยวนับสถิติก่อนครับ1 2 3 4 5 0 3 5 7ขอฟันที่0นะครับ0มันมาชนกันนะครับ0ชนกันนะครับ นะ ขอวิ่งที่0ครับ วิ่งที่0ครับผม ถ้าวิ่งที่0ถ้าวิ่งที่0นะครับมันก็จะมีอีกอันหนึ่งที่อาจจะ มันอาจจะมาด้วยกันเดี๋ยวผมวงไว้ก่อน นี่นะครับถ้าวิ่งที่0มันอาจจะเป็นตัวนี้ด้วยนะครับ07นะครับผม มันอาจจะมา07ด้วยตัวหนึ่งนะครับถ้า0มันไม่เยอะครับ07นะมันก็จะเป็นแค่นี้นะครับถ้าล่างนะตัวเด่นนะครับเด่นสุดๆเลยนะครับถ้า ท่านที่ชอบ0ก็มีแค่นี้เลยนะครับ จัดแค่นี้เลยนะครับวิ่ง0เนาะส่วนวิ่ง7นะครับเดี๋ยววิ่ง7บน ที่เด่นที่สุดมันจะติด5เด่นที่สุดผมยังมั่นใจว่าชุดนี้เขาจะมามันน่าจะ5กับ3ครับ ถ้าติด7นี่นะ7 7ที่เป็น5 7ที่เป็น5 7ที่เป็น3นี่ครับ7ที่เป็น5 7ที่เป็น3ก็จะชุดเด่นก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายลาวพัฒนา คืนนี้ลุ้นกัน 20:30 น.ครับท่านผู้ชมครับ ก็ พยายามจะหาเวลาครับไม่ค่อยมีเวลาจริงๆครับแต่ว่าด้วยใจรักครับใจรักชื่นชอบ ในเรื่องของการคิดคำนวณตัวเลขเนาะก็นำมาฝากให้ ทุกท่านทุกคนได้นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคดู นะครับขอภาวนาให้เข้านะขอภาวนาให้ทุกท่าน มีโชคมีลาภก็แล้วกันนะครับ ก่อนนำไปใช้เหมือนเช่นเคยนะครับก็ฝากเตือนกันไว้นี่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับนะ เราไม่รู้ว่า หวยมันจะออกตัวไหนนะครับ หวยมันจะออกตัวไหนไม่แน่นะมันอาจจะ มาเหมือนกับลาวก็ได้เหมือนกับไทยก็ได้นะ30เนาะ30กับ30กับอะไรล่ะ30กับ เลขล่างอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ มันไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับ62หรือเปล่า อ๋อ ครับไม่แน่นะครับมันอาจจะมาไม่ได้ส่วนใหญ่มันจะอั้นนะครับลาวถ้าเผื่อไทย เนี่ยเท่าที่สังเกตนะครับ มันจะอั้นนะครับ โอเคนะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก่อนจะนำไปใช้ให้มีสตินะครับ คิดให้ดีนะครับ เงินทองมีค่ามากมาย อยากจะให้โดน อยากจะให้ได้ทุกท่านทุกคน เอาแค่นี้เลยนะครับ ถ้าใครจะจับไปเป็น 3 ตัวก็เอาตัวท้ายนี่แหละครับไป ผมก็ชอบโดยส่วนตัวเนาะ มันชอบ 6 กับ 8 นี่แหละนะ แต่มันก็เป็นไปได้หมดนะครับ เพราะว่าหลักร้อยเท่าที่ผมดู อันนี้เป็นเลขที่คัดมาให้เหลือน้อยนะครับ จริงๆเนี่ย ถ้าแอดไปจับมันก็จะมีตัวเลขที่อยู่ในชุดนี้ด้วยนะครับ นี่นะ อย่างหลักหน่วยนะครับ ก็ให้เด่นที่ 7 ที่ 3 นะครับ ที่ว่าตัวนี้นะครับ ความน่าจะเป็น ส่วนหลัก 10 มันก็เป็น 519 ที่มาน้อยครับ ที่มันไม่ค่อยมา มันโอกาสจะมานะครับ ก็เด่นสุดนี้ก็จะเป็น 5 ละ เพราะว่ามันไม่มี 9 กับ 1 เนาะ นี่เนาะ ก็เป็น 5 ตัวนี้ 57 ฟันใครที่ทุนน้อยก็ฟัน 57 ตัวเดียวนะ ส่วนหลักร้อยก็จะเป็น 147 อันนี้มาก็เพิ่มเข้าไปนะครับ ถ้าหลักร้อยนะ หลักร้อยคือชุดนี้นะครับ 100 147 ที่เขาไม่ค่อยได้มา แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะมานะครับ ตามสถิติเท่านั้นเองเอามาให้ดู ส่วนหลักพันก็ 357 นะครับ หลักพันคือตัวนี้ 357 เข้าตำราอยู่นะครับ เข้าตำราอยู่ โอเคนะครับผมนะ ประมาณนี้ครับ สำหรับลาวพัฒนา 17 กรกฎาคมนะครับ โค้งสุดท้ายกับช่องเล็กๆแห่งนี้นะครับ ให้สูรวย ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆนะครับ โชคดี มีเงินใช้ปังๆกันทุกท่านทุกคนนะครับผม ขอบพระคุณ ก็เป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็แล้วกันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในชุดวันต่อไปแล้วก็ของหวยรัฐบาลด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ